สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่น Free for All นะครับ มา 19 8 7โอ้เวล55เวล5เวล มา พร้อมบวก Go
Free for all.
Free for All ฟังเสียงเท้าแถวนี้ก่อน ไม่เจอใคร เฮ้ย มีคนโดดน้ำ เอ้า วิ่งวนอยู่ที่เดิมเนี่ย หลอยหลัง ปืนค่อนข้างจะดีดนะ โอ้ย ปืนมันเร็วกว่า อุ้ยโห ได้ยินเสียงเปี้ยงทีเดียวตายเลย เฮ้ย มันตายแล้วมาร้องได้ด้วยเหรอ เจอแล้วหลอยหลัง เราเจอระเบิดเราต้องเลี่ยง เจอระเบิดต้ม เป็นไงนะครับทุกคน โอ้โห มันยิงหัวเลย แล้วมันก็ยิงผมต่อ แล้วมันก็เจอระเบิดผมตาย ไป บุกกันต่อ เก็บ2
Cold-blooded online.
Free for all มันก็จะประมาณนี้นะ มันแบบเกิดแล้วก็แบบ ใครมาใครอยู่ข้างหลังใครก็จะได้เปรียบหน่อยนะ เพราะยิงข้างหลังเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันเกิดมันไม่รู้ตัวไง เอาวิ่งหาไม่เจอ โอ้ โอ้ยแหลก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  วิ่งไปไหนเจอข้างหลังแล้วเจอข้างด้วย ตายเจอสองด้านมันจะเป็นเงี้ยเนี่ยเกิดมาเราต้องดูรอบตัว โอ้ยิงไม่ถูกเลย เอ้า โอ้ยเขาหลบอยู่ปืนมันค่อนข้างจะช้านะแล้วก็หนัก แล้วมันลั่นกระสุนช้าด้วยแต่ว่ามันแรงอ่ะ เนี่ย ถ้ากิฟปืนหรือสเปรย์ปืนดีๆอ่ะ เข้าทุกเม็ดเนี่ย ตาย เฮ้ยมีคนยิงกัน เฮ้ย นี่ไง ความไวเป็นของปีศาจ มีคนยิงเราเมื่อกี้ อยู่ไหนอยู่ไหน ดูหลังด้วย ดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลัง
Hostile UAV in the area.
Free for all ก็จะประมาณนี้เอาไว้วอร์มมือก็ได้นะครับก่อนเล่นเฮ้ยเจอด้านข้าง
Enemy UAV active.
นี่ โอ้ยหน้าหงายเลยปืนอะไรวะเนี่ยสไน เฮ้ยเกิด โอ้โหสไนอีกแล้ว ยังไงก็หงายเจอสไนนัดเดียว
Go.
เจอแล้วหนึ่ง โอ้ยเหยียบหญ้าไม่มีเสียงหญ้าด้วยอ่ะ นี่นั่นไงนั่นไง แน่จะมาฆ่าจะวิ่งมาฆ่า เฮ้ยแม็กหมด
You've moved to lead position.
โอ้โหลูกซองเป่า
Enemy UAV overhead.
ลูกซองเป่าผมหงายเลยเมื่อกี้ ไปไงดีเอาวิ่งไปอย่างงี้ ขว้างไปให้หมดเอาเราไปอ้อมข้างบน เจอไหมอ้าวไม่เจอแล้วมันไปไหนเร็วจังอะ เอ้า เอางงอีกแล้วกูงงตัวเอง เอาซูมรอ นั่งยิงนั่งยิง เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันตามมาตัวหนึ่งได้ยินเสียงเท้า
Enemy UAV active.
ยิงมาจากข้างหลัง โอเค โอ้โหไม่ทันนะเลือดเราจะหมดอยู่แล้ว มีคนหลอย มีคนหลอยเรา มีเสียงมาจากทั้ง
Hostile launch cruise missile.
โอ้โหกูว่าแล้วมันมาข้างหลัง ได้ยินเสียงโอ้โหควันอะไรวะเนี่ย ควันอะไรวะเนี่ย มันสั่งอะไรลงมาวะ ได้ยินเสียงมาทางด้านซ้าย โอ้โห ไม่น่าซูมเลย น่าจะยิงไปเลย เราลองหาแคมป์แถวนี้ ถ้าวิ่งไปนี่ไม่ต้องตายแน่นอนอะ ไม่ซ้ายก็ขวาไม่หน้าก็หลังมีอยู่เงี้ยลองแคมป์แถวนี้สิ ไปไม่เจอใครเลย วิ่ง กระโดด วิ่งกระโดด มาใครแม่นกว่าก็คน นั้นก็ชนะ
Hostile UAV in the area.
ไม่หนีเสือป่าจระเข้นะ มันมานี่แล้วใช่ไหมไม่ใช่ สูงไว้ก่อน วิ่ง เฮ้ย เปลี่ยนปืนไม่ทัน เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนนะวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน เฮ้ย <laughs> เจอตัวเดิมยิงเจอสไนเลยยิงทีเดียวตายห่าเลย ไปทางนี้เอาวิ่งวิ่ง อยู่ทางไหน เฮ้ยมันไม่ตายโอ้ยนึกว่าตายแล้ว เอาเกิดที่เดิม โอ้โหเอามีดไล่ฆ่าเอาไอ้นี่ยิงกูอีกแล้ว อยู่ตรงไหนวะ ชันสไนใช่ไหม เห็นตัวแล้วเมื่อกี้เจอหลอยหลังแน่นอนอะ มาปืนพกละ
Enemy UAV overhead.
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเร็วๆเปลี่ยนเร็วๆ ตกใจนึกว่ามันกระโดดมา กระเด็น อุ้ยกระโดดดิ
UAV ready to deploy.
เฮ้ยเจอแฟต
Hostile cruise missile incoming.
อุ้ยเจอมีด มันทำ quest หรืออะไรเนี่ยเอามีดไล่ฟันชาวบ้าน วิ่งไป เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่ชอบลงน้ำ ขึ้นขึ้นขึ้น ลอยได้หนึ่ง อุ้ยแม่งซูมรอละ โอ้ยมันมาทางขวาเกิดที่เดิม ขอหลอยหน่อยขอหลอยหน่อย ไปทางอุโมงค์ ขอหลอยขอหลอย โอ้ยมันเห็นปืนมันลั่นเร็วกว่านะ ไปวิ่ง กระโดด
Hostile UAV in the area.
เอ๊ะ เฮ้ย <laughs> ซูมนานไปหน่อย <laughs> ซูมนานไปหน่อยจนไอ้นั่นยิง ไหนวะเมื่อกี้จำจุดไม่ได้ โอ้ยยิงหัว หัวแตก กระโดดวิ่ง ไหนวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยได้ที่3
Mission is complete. Good work.
โอ้ยตัวเดียวเองจะได้ที่2แล้ว สำหรับโหมด Free for All ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ก็โอเคอะปืน AK แต่ว่ามันยังไม่มีชุดแต่งไง มันเพิ่งเวลน้อย AK นะครับ ตอนนี้ฆ่าไป 23 ตาย 21 สกอร์ 23 นะครับ อยู่ที่ 3 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับผม ไม่ค่อยมันเท่าไหร่คลิปนี้ เอาไว้แบบเล่นยึดฐานยึดธง อะไรเงี้ยมันจะมันนะครับ แต่กดมาเจอ Free for All อะไร team Deathmatch เนี่ยมันครับ ก็เล่นเล่นไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย